สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ปู่จันทร์สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดี
FC
สวัสดี FC ทั้งหลายครับผม ก็คือสิมาบอกเรื่องของแม่ของไพ่นะครับ หลังจากที่เราได้เฮียนน้อยหรือเฮียนใหม่ไปแล้วเราให้ตัวมาแลกหรือว่าให้โชคให้ลาภมาครับผม
เลาเป็นจั่งใดแหน่จ้ะปู่หลังจากเลาได้บ้านแล้ว
ห้อย เราดีใจแห้งหลายว่าซั่นว่า
โอ
หลังจากที่อยู่ใน้กอไผ่บ่โดนเด้แล้วว่า
จ้า
ครับบัดนี้ได้มาขึ้นอยู่เฮียนแล้วเราดีใจหลายว่าซั่นแล้วว่าแล้วเราให้ตัวที่สิไปแลกเงินแลกคำเราให้มาอยู่ครับผม
อืม
ถามว่าสิคือบ่ก็เอาลองไปเสี่ยงเบิ่ง ถ้าเป็นลักษณะใดก็จั่งเอาไปนั่นเบิ่งคันมันถูกใจถูกอันนั้นกันก็จั่งเอาไปซื้อก็เอาไปแลกก็ได้ครับเพราะว่าแต่ว่าอันถามผมก็คือ
จ้า
มันคืออยู่ครับคืออยู่ดอกเที่ยวนี้เพราะว่าเราทรงดีใจแรงคือสิไปถูกหม้องอยู่ดอกที่แถวนี้ก็ได้
<laughs>
ไปบ่ถูกหม้องอยู่เที่ยวก่อนก็อีกละว่าซั่นไปครับ
จ้า
ถามว่าสิถูกหม้องบ่ก็โอกาสที่ถูกหม้องก็หลายครับผมเพราะว่าเราดีใจแรงเด้เที่ยวนี้เราว่าเราได้เรือนใหม่ว่าซั่น คันถามว่าที่ผ่านมาเป็นหยังคือจั่งบ่นั่นก็คือเว้าแล้วลืมเฮ็ดให้เลาน่ะครับเฮ็ดคำว่าเอาเรือนให้เลาบัดนี้
ปู่ลง ค่ะ
ก็อดบ่ได้นะครับก็เลยถึงแม่นบ่ถูกก็เลยเอาเรือนให้เลาว่าซั่นไป
อ๋อ จ้า
พอเฮ็ดเรือนเลาเลาก็ดีใจแรงหลายว่าซั่น ยิ้มเป๋อยิ้มเปื่อยอยู่
อืม จ้า แล้วแม่พงไพรเพิ่นบอกอิหยังอีกบ่จ้ะ
ก็ว่าสิให้แนวทางล่ะเลาว่าหรือว่าให้เบอร์ที่ว่าสิเอาไปแลกเงินแลกคำพอได้ คนที่ว่าเชื่อถือหรือคำว่านับถือเลาก็ดีเลาสิให้คืนให้เงินให้คำให้โชคให้ลาภคืนมาซั้นเลาว่า ครับก็สิให้มาก็เอาไปแลกเอาไปเบิ่งเอาว่าซั้นพิจารณาเบิ่งเอาว่าซั้น
จ้า
ผู้ใดมีบุญต่อกันก็สิถูกก็สิได้ดอกเลาว่า
จ้า
ครับเป็นจั่งซั้น
ที่
ก็เลาให้มาก็บ่หลายครับสองตัวแขนๆสองคู่
จ้า
ว่าต่อไปครับ
อืม
ถ้าเราเน้นก็เน้นคู่แรกก็คือเลาให้มาก็27กับ24เด้อครับเด้อ แต่ว่าเราเน้นมาก็คือเรามักเราให้มาแบบจังๆก็ที่แรกก็คือ27ครับ24 นี่สิเป็นตัวรอง
จ้า อืม เน้น27บ่จ้ะ
แม่นครับ เพราะว่าแต่ว่าเอาไป แลกเอาว่าซั่นพอได้อันนั้นคืนว่าซั่นว่า พอได้เงินค้ำกำแก้วหรือว่าพอได้โชคได้ลาภแหน่ว่าซั่นสมที่ว่าเอารวมกันหลายๆคนมาซื้อเรือนเฮ็ดเรือนให้เลาแล้วว่า
จ้า
เราสิให้คืนมาว่าซั่นเอาไปแลกเอาผู้มีทุนมาก็แลกน้อยว่าซั่นเลาว่า คันผู้ใดดวงถูกกันก็สิมักนำเลาดอกเลาว่า
จ้า
ครับเป็นลักษณะนั้น
อันให้ปู่โชว์ อันเลขแม่พงไพรเพิ่นมาบอกให้พี่น้อง FC เบิ่งแหน่ค่ะ
นี่นะครับเด้อเบิ่งคักๆเด้อ นี่คือตัวที่เราว่าเน้นครับตัวนี้ล่ะ
อืมจ้ะเน้น27นะคะแล้วก็24นะคะ เลขแม่พงไพรนี่ก็บ่ได้หลายตัวอิหยังเนาะจ้ะ
ครับแม่นก็คือเราให้แค่จั่งซี้ล่ะเราให้สามตัวบ่เป็นนะครับ
จ้ะ
มีแต่สองตัวนี่แหละแต่ส่วนหลายอาจสิส่วนหลายนี่มาล่างว่าต่อไป แต่ว่าบนเที่ยวนี้ก็บ่แน่อาจสิไปบนก็บ่จักคือกัน แต่ว่าส่วนหลายที่เคยเปลี่ยนที่เขาเราเคยให้มาหรือที่เราเคยบอกไปแลกมาคือมาล่างส่วนหลาย
จ้ะ
ครับคันแม่นขยับก็ดิ้นแต้มหนึ่งเท่าละคันแม่นดิ้นก็สิดิ้นตัวข้างหลัง
อืมดิ้นสึกหมายถึงขึ้นลงจั่งซี้บ่จ้ะ
แม่นครับแม่นแม่น
อืม
คันมันสิดิ้นก็ได้ แต่ว่าส่วนหลายที่เราเคยให้ไปแลกมาก็บ่ดิ้นจักเที่ยดอก
ก็ให้ FC พิจารณาคำเว้าของปู่เด้อค่ะก็เลขแม่พงไพรก็งวดว่างหั้น13เนาะปู่
แม่นครับ
ก็ออก14บัดทีนี้แม่พงไพรเพิ่นให้มา27นะคะ
ตัวเน้นเลา
ตัวเน้นเลากับ24อาจสิเป็น28หรือ26จั่งซี้นะคะ24อาจสิเป็น25หรือ23ไปจั่งซี้นะจ๊ะก็อันตามอย่างมีสติเนาะโปรดใช้วิจารณญาณเนาะค่ะ
ครับคันผู้ใดมักก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งคันมันฝันดีฝันต้องก็จั่งเอาไปแลกคันไปเสี่ยงเบิ่งแล้วบ่ฝันบ่ดีบ่ถูกหูถูกตายุ่มๆฟาดเข้าป่าโลดก็ได้ครับบ่ได้ว่ากัน อันนี้คือเป็นแนวทางซื่อดอกเพราะแม่เลาให้มาจั่งซี้ว่าต่อไปก็เอาพิจารณาเบิ่งเอา
<chuckles>
แต่ว่าคันถามผมนี่ฮ้วยเลายิ้มเลาดีใจแรงหลายเติบอยู่ว่าทั่วไปเลาได้เรือนเดะหลังจากที่ว่าอยู่ในกอไผ่มาโดนว่าทั่วไป
จ้าพี่น้อง FC เพิ่นก็ว่าเพิ่นติดตามปู่อยู่เรื่อยๆล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ยังเชื่อถือหรือศรัทธาเชื่อถือเชื่อมั่นปู่จันทร์กับเลขแม่พงไพรอยู่นะคะ
ฮ้วยคันถามผมนี่ฮ้วยอยากให้ถูกอยากให้ได้เบิดซุคนล่ะครับผมบ่อยากให้พลาดดอกแต่ว่าก็จักจั่งใดเนาะก็อยากให้ได้เงินซุคนอยู่ดอกครับผม
จ้า
ได้น้อยได้หลายก็อยากให้ได้ก็อยากให้มีว่าต่อไป
จ้า
เป็นจั่งซั้นเห็นพี่น้อง FC แล้วทั้งหลายบ่ถูกแฮ่งทุกข์ใจหลายคันเห็นถูกก็ดีใจนำล่ะครับผมเป็นจั่งซั้น
จ้า แม่นอยู่ก็เป็นสะพานบุญเป็นบุญนะคะ ที่ได้มาพ้อกันเนาะ ที่ได้มารู้จักกับแม่พงไพรกับปู่จันทร์นะคะ
ครับ
บัดทีนี้ แม่พงไพรฝากบอกอิหยังอีกบ่จ้า
ก็มีแต่ว่าเอาไปแลกเอาโลดว่าซั้นเที่ยวนี้เลาว่าเลาสิตอบบุญแทนคุณที่หลายหลายคนที่ร่วมกันมาต่างๆนาที่เฮ็ดเรือนให้เลาล่ะหรือเอาเรือนให้เลานั่นล่ะว่าต่อไป
อื
เลาว่าสิแทนบุญแทนคุณคืนมาว่าซั้นโดยการเอาไปแลกเอาว่าซั้นเลาว่า
ม จ้า
ครับเป็นจั่งซั้น
แล้วเลขมักของปู่นี่ยังอยู่ตัวเก่าบ่ฮึ
ยังอยู่ตัวเก่าอยู่ครับคือ779กับ53นะครับผม
จ้าก็บ่ได้หลายตัวเนาะจ้า
บ่นะครับบ่หลายแต่ปู่เพิ่นปิดวาจาไว้อยู่เที่ยวนี้ครับมีแต่เลขมันขึ้นมาก็สิดอก779กับ53ก็ได้
ค่ะ อืม ปู่เพิ่นปิดวาจานี่เพิ่นเฮ็ดอิหยังจ้ะเพิ่น
ก็คือเพิ่นปิดวาจาเพื่อที่จำศีลหรือว่าภาวนาให้เกิดฤทธิ์เกิดเดชเกิดหมดเกิดบุญญาบารมีเพื่อที่เสกสร้างให้มันมีล่ะครับผมคำว่าให้มันมีก็คือให้ เบอร์ที่เพิ่นสิให้มาให้มันไปเปลี่ยนได้แลกได้อีหลีนะแหมครับความหมายเป็นจั่งซั้น
อื
เพราะว่าคันเพิ่นบ่จำศีลบ่ภาวนาฤทธิ์เดชเพิ่นบ่เกิด
ม
มันก็บ่แลกได้คือที่ผ่านมาครับแต่นี้เพิ่นงวดสิมาว่าซั่นไปบ่ให้พลาดว่าเถาะเป็นแบบนั้นครับ
จ้า
แนวทาง เพราะว่าเพิ่นว่าถ้าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าถ้าคนส่วนหลายเสียเงินเสียคำเพิ่นแล้วบ่ถูกชะตาเพิ่นบ่ถูกใจเพิ่นปานใดเพิ่นว่า
อื
เพิ่นเสียอกเสียใจนำหลายว่าซั้น
ม
ก็คือเพิ่นอยากให้มีความสุขหรือว่าอยากให้มีโชคมีลาภครับผม เป็นจั่งซั้นเพิ่นเลยคำเขาว่าเขาภาวนาจำศีลว่าเถาะ
อ๋อจ้ะ
เพื่อที่เอาให้มีฤทธิ์มีเดชให้มีบุญญาบารมีเพื่อที่จะเสกสรรให้เบอร์ตอนนั้นมันไปแลกได้นั่นล่ะครับ เป็นจั่งซั้น
เพิ่นสิจำศีลโดนปานใดคะ
ก็ฮอดงวดสิมาพู้นล่ะครับ
อืม
ฮอดงวดสิมา
จ้ะ
จั่งเพิ่นจั่งสิให้เบอร์ไปแลกได้ว่าซั่นไปครับแต่ว่างวดนี้เพิ่นขอปิดวาจาไว้ซะก่อนว่าซั้น
อ๋อค่ะ
ครับ เป็นจั่งซั้น
บัดนี้ก็สิให้ปู่ เอาให้พี่น้อง FC เบิ่ง เลขมักปู่แล้วก็เลขแม่โพงพาย นะคะ คันผู้ใดอยากตาม เลขปู่จันทร์หรือว่าอยากตามเลขแม่โพงพายก็ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
มักบ่มักก็พิจารณาเอาคันบ่มักก็ฟาดทิ้งเข้าป่าเด้อครับ
ค่ะถ้าบ่มักก็
อันนี้
บ่เอาบ่ซื้อก็ได้ค่ะ บ่อันนี้ก็ได้
อันนี้คือเลขผมมักขึ้นมักซื่อๆนะครับเด้อเลขผมมักคือเลขปู่เพิ่นบ่ได้ให้มาเพราะว่าเพิ่นปิดวาจาไว้ อันนี้คือเลขผมมักซื่อๆดอก
จ้ะ เลขมักปู่ก็มี779แล้วก็53แต่ว่า ตัวทางใต้นี่ก็คือตัดให้พี่น้อง FC เบิ่งซื่อซื่อเนาะค่ะเพราะว่าเลขปู่ก็ส่ำมีหางเดียวหั้นล่ะไป
ครับ ครับ9 9กับ6อาจสิเป็นตัวเดียวกันก็ได้ก็เลยกลับให้เบิ่งนะครับผม
จ้ะ จ้า ก็กลับให้เบิ่งเนาะ เผื่อพี่น้อง FC แบบว่าผู้ลางคน แบบว่าปีนหัวขึ้นหัวลงบ่เป็นอิหยังจั่งซี้นะจ้ะ ผู้ลางคนก็มีเดะ บัดทีนี้ แอดก็เฮ็ดให้แล้วล่ะค่ะ จันจิราก็เฮ็ดให้แล้ว บัดนี้ ให้ปู่โชว์เลขแม่โพงพายที่เพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี้แม่นบ่คะ
แม่นครับเมื่อคืนเนี่ยเพิ่นมาบอกนะครับ นี่เด้อเลขแม่ผมไผตัวนี้แล้วเป็นตัวเน้นของเราครับ เป็นจั่งซั้น
ค่ะ 27นี่มักสิมาบนมาล่างค่ะปู่
ส่วนหลายสิมาล่างครับผม
อืม สิมาล่างติ จ้ะ ก็เป็น
เป็นแนวทาง
แนวทางเนาะจ้ะ
ครับผู้ใดมักก็จั่งเอาไปแลกเบิ่งผู้ใดบ่มักก็ฟาดทิ้งเข้าป่าแล้วเด้อ
ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ครับผม
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
ครับ
นะคะ
เอาจั่งซั้นเนาะครับเนาะผมสิไปหาหลับหานอนก่อนบัดนี้
ค่ะ ที่นี่แอดกับ FC ก็ขอขอบบุญขอบคุณปู่เด้อค่ะ
ครับ
ที่คอยมีแนวทางให้นะคะ ได้พิจารณาเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม